นางแสงอรุณ นุกุลรักษ์ แม่ค้าขายอาหารสุก บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดพะเยา เบื้องหลังฉากแม่ค้า เธอผู้นี้เป็นประธานสตรีชุมชนบ้านต๋อม และปัจจุบันเธอคือสตรีดีเด่นสาขาการพัฒนาชุมชน ด้วยการเป็นผู้นำที่เด็ดเดี่ยวและพูดจริง ทำให้เธอได้รับความไว้วางใจให้ทำงานถึง แปด ปี เลขาธิการกลุ่มพัฒนาสตรีตำบลบ้านต๋อมกล่าวว่า คุณแสงอรุณเป็นผู้นำที่มีความตั้งใจและสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี ตลอดระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมา คุณแสงอรุณได้สนับสนุนและส่งเสริมกลุ่มโอท็อป การทำกระเป๋าจากผักตบชวา กลุ่มผ้าเช็ดเท้าและทำไม้กวาด ทำให้ชาวบ้านได้มีอาชีพและรายได้เสริม จากการทำงานของคุณแสงอรุณ ยืนยันคุณภาพได้จากรางวัลต่างๆ ล่าสุด รางวัลสตรีดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากจังหวัดพะเยา